ทุกๆที่มีผี แต่ที่ด่านซ้ายมีผี ที่เกิดจากความเชื่อและมีตัวตนจริงๆ ผีที่อื่นอาจจะน่ากลัว แต่ผีที่ด่านซ้ายจะมีความสนุกสนาน และเป็นเอกลักษณ์ที่มีหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร ก็คือผีตาโขน
ประเพณีผีตาโขนจัดเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญประเพณีใหญ่ หรือที่เรียกว่างานบุญหลวงหรือบุญผะเหวด ซึ่งตรงกับเดือนเจ็ดของทุกปี มีขึ้นที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ ตามตำนานกล่าวว่าการแห่ผีตาโขนเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระเวสสันดรและพระนางมัทรีจะเดินทางออกจากป่ากลับสู่เมือง บรรดาผีป่าทั้งหลายและสัตว์นานาชนิดต่างอาลัยรักจึงพากันแห่แหนแฝงตัวมากับฝูงชน เพื่อมาส่งทั้งสองพระองค์กลับเมือง คำว่าผีตาโขนมาจากคำว่าผีตามคน หรือผีตาโขนจนเพี้ยนกลายมาเป็นผีตาโขนในปัจจุบันค่ะ ผีตาโขนในขบวนแห่แบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่ผีตาโขนใหญ่ทำเป็นหุ่นรูปผีทำจากไม้ไผ่สาน มีขนาดใหญ่กว่าคนธรรมดาประมาณสองเท่า ประดับตกแต่งรูปร่างคล้ายผี ผีตาโขนเล็ก ผีตาโขนเล็กเป็นการละเล่นของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ ทั้งผู้หญิงหรือผู้ชาย มีสิทธิ์ทำและเข้าร่วมสนุกได้ทุกคนค่ะ เมื่อกล่าวถึงประเพณีผีตาโขนแล้ว อาจจะฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นประเพณีที่สนุกสนาน หากท่านอยากสัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยค่ะ และต่อไปเป็นการแสดงของกลุ่มนักศึกษาระดับชั้นปริญญาโท หลักสูตรพุทธบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เลย เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้ายภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนามช่างสวยงดงามฮาโลวีนเมืองไทยจากหวดหนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้ากากโคนก้านมะพร้าวสีสดใส จมูกยาวแหลมคล้ายงวงช้างใหญ่ ตกแต่งแต้มลายหลากสีสันดูสวยงาม สวมเสื้อผ้า รุ่มร่ามงามหลากสี เหมือนแฟนซี ลวดลายดูน่าขำ เสียงกรุงกลิงจากเอวสายย้ายระบำ ช่างดูงดงามน่าทึ่งตะลึงแลเที่ยวเมืองไทยร่วมใจกันประหยัด ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้เป็นศิลปะพื้นบ้านตื่นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้ายภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนามช่างสวยงดงามฮาโลวีนเมืองไทยจากหวดหนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้ากากโคนก้านมะพร้าวสีสดใส จมูกยาวแหลมคล้ายงวงช้างใหญ่ ตกแต่งแต้มลายหลากสีสันดูสวยงาม สวมเสื้อผ้า รุ่มร่ามงามหลากสี เหมือนแฟนซี ลวดลายดูน่าขำ เเสียงกรุงกลิงจากเอวสายย้ายระบำ ช่างดูงดงามน่าทึ่งตะลึงแลเที่ยวเมืองไทยร่วมใจกันประหยัด ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้เป็นศิลปะพื้นบ้านตื่นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand